5, 4, 3, 2, 1, go.
สวัสดีครับ Xin chào, hôm nay ngoài thứ thang thứ nam thu ô thứ chia và hôm nay thầy sẽ là cái cho hồ sơ gia yu là thầy xin phép thứ niệm đa vô này thứ kia đẹp đa thứ ở hôm nay thứ là thứ ở xí thứ ở vô đây YouTube là YouTuber là tên thứ ngoài đa đa thứ thứ ở xí thứ ở. สวัสดีครับ Xin chào ถอยลาทีแล้วปัดเดสกุลเบียร์สเตกบทรีเอ็กทอยเซเซคชฮอชยูทูบเบอร์ทีแล้วปัดสกุลเคียว งวยวันทรีงวยวันปูลางวยวันไฟถือทางทูนามทูโอทเวนตีปะถืออาศีถือชื่อองค์ถือเลพเทพของถือทองน้อยพระราชินดานายกคำอาสิริธรรมโมเอเซเว่นนายเซซิกซิกทอยเซดูอยู่ยันถือองค์ถือลำไปอดิวชันอ หูชีถือวัดพระเจ้าวัดพระเจดีย์เสาหลงพระอารามหลวงชื่อองค์ถือต้นหนึ่งชัยหูเย็นชื่อเย็น เมืองลำปางถืออาศีถือชื่อองค์ละคชหชงเวียนเดถือ ชื่อองค์ถืออาศีงวยดาน งวยเนี่ย ถึงงวยเดียวถือละคชหชงโนดาดูอาศีทินของ ในดาวสิบวิดีโอคลิปเอาในห้องเนี่ย ควายสิบดูเบาในพลกาย เพปลาปลาเธอลาซิสเตอร์ผมเนี่ย สิลายูทูบเบอร์ลายูทูบเบอร์ ที่แล้วมันจะคนเกี่ยวชาเดียวชูเอาอีทูดาวเลยตูได้สิเพิ่มเลย ถอยเซลาที่แล้วมันจะคนสิเจ้าสวัสดีครับ
โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธัมมาอกุศล ธัมมาอัพยากตาธัมมา กตเมธัมมากุศลายสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารามนังวาสัทธารามนังวาคันธารามนังวารสารามนังวาโพธา ารามนังวาธัมมารามนังวายังยังวาปนาราภตัสมิงสมัยเยภาโสโหติอวิเทโกโหติเยวาปนาตัสมิงสมัยเยอะเยปิอาทิปติจะสมุปปนาอรูปิโน อิเมธามากุศล ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณ ขันโทตัสสะกตโมรูปขันโทยังกิจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาจาตังวาปหิทาวาโอลาริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเรวาสันติเกวาตเทกัจจังอภิสัญญูหิตวาอภิสันทิปิตวาอายังวุจติรูปขันโท ส งคโหอสังคโหสังคหิเตนะอสังคหิตังอสังคหิเตนะสังคหิตังสังคหิเตนะสังคหิตังอสังคหิเตนะอสังคหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังคหิตังชาปัญญาติโยคันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติปุคลปัญญาติกิตาวตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมัยวิมุตโตอสมัยวิมุตโตกุมปธรรมโมอกุมปธรรมโมปริหา อปริหานธรรมโมเจตนาภาโคอนุรักขณาภาโคปุถุชโนโคตระภูพยุประโตอภยุประโตภะภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันทโกภเลทิโตอรหะอรหะกายปฏิปันโน ปุคโลอุปลามปฏิสัจจิกาทปรมาเทนาติอามาตายโยสัจจิกาโทปรมาโทกโตโสปุคโลอุปลามปฏิสัจจิกาทปรมาเทนาตินะเหวังวะตาเพอาจานาหินิขหังหันทิปุคโลอุปลามปฏิสัจจิกาทปรมาเทนะเตนะวะกะเรวะตัมเพโยสัจจิกาโทปรมาโทกโตโสปุคโลอุปลามปฏิสัจจิกาทปรมาเทนาติมิชา เยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูลาเยวะปนะกุศลมูลาสัพเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวะปนะกุศลมูเลนะเอ กมูลาสัพเพเตธัมมากุกลาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเส กัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอธิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ขณะนี้พระสงฆ์ได้สวดพระอภิธรรมจบสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นการทอดผ้า ไตรบังสุกุลพร้อมแล้วนะครับก็จะขอเรียนเชิญในชุดที่หนึ่งครับ ท่านอาจารย์มานพประโลมลำ เรียนเชิญทอดผ้า ในไตรที่หนึ่ง ไตรที่สองเรียนเชิญท่านทนายสกลเดช ประมวลผล เดชประมวลผลนะฮะ ไตรที่สามเรียนเชิญคุณวินชัยแววสว่างวงศ์และไตรที่สี่เรียนเชิญท่านอาจารย์กิติพัฒน์ ณ จันตาครับ ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติชุดที่หนึ่งกลับนั่งที่เดิมได้เลยครับ ต่อไปเรียนเชิญทอดผ้าไตรบังสุกุลในชุดที่สองอีกสี่ท่านดังมีรายนามต่อไปนี้ ไตรที่หนึ่ง เรียนเชิญนาวาอากาศเอกณเรศเครือเพชร ไตรที่สองเรียนเชิญอาจารย์สุทินเครือเพชร ไตรที่สามเรียนเชิญท่านอาจารย์หนานสุพรรณตายสืบมัคคณายกวัดนาต้อเหนือและไตรที่สี่คุณวันธนาอินทรปัญญา สี่ท่านเรียนเชิญครับ ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติ ทั้งสองชุดนะที่ได้เป็นตัวแทนทอดผ้าไตรบังสุกุลมาณโอกาสนี้ครับ ลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมกัณฑ์เทศน์กัณฑ์สวดของแต่ละคณะ ดังต่อไปนี้ คณะที่หนึ่ง คณะของวัดป่าฝาง พร้อมด้วยคุณสมพรคุณสุรินทร์คุณนิติคุณลลิต เด็กชายปรินเด็กหญิงพลอยโอสถานุเคราะห์ โดยท่าน ดร.พระอธิการพิษณุพลสุวรรณรูโปได้เข้าถวายครับ ครับตั้งแต่ถวายบูชา กันพระพุทธ บูชาพระพุทธ กันเทศและกับกันสวดนะครับ